เร่เข้ามาจะเร่เข้ามามะพร้าวน้ำหอมหอมหอมหวานหวานเนื้อแน่นแน่นโปรโมชั่นวันนี้เพียงแค่ add ไลน์ร้านรับไปเลยส่วนลดลูกละ10 บาท
ผมเอาลูกหนึ่งนะครับ
สแกนเลยจ้า
add ไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาลูกหนึ่งนะครับ โอ้โห แม่ค้าร้านนี้นี่สวยจังเลยนะครับ
เห็นไหมแก แค่นี้เราก็ได้ไลน์ผู้ชายหล่อๆมาเพียบเลย และอีกอย่างก็ได้โปรโมทลูกมะพร้าวของร้านเราด้วย
โอ้โห มะนาว แกนี่สุดยอดไปเลยอะเก่งขนาดนี้ ถ้างั้นแกช่วยไปสอนน้องชายของฉันหน่อยสิ ว่าจะสารภาพรักกับผู้หญิงต้องทำยังไงบ้าง ทุกวันนี้วันๆเขาก็แต่มาตามตื้อถามฉันอยู่นั่นแหละ ว่าจะสารภาพรักกับผู้หญิงยังไง น่าเบื่อจะตายอยู่แล้วเนี่ย
น้องชายของแก แกก็สอนเองสิ และอีกอย่าง ฉันดูเหมือนคนว่างงานขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่นัน
นั่น แกมีอะไรให้ไปทำแกก็รีบไปทำเถอะนะ เดี๋ยวทางนี้ฉันจัดการเอง เดี๋ยวฉันจะเริ่มสอนน้องชายแกตั้งแต่วันนี้เลย
ได้ แต่แกห้ามคิดอกุศลกับน้องชายของฉันเด็ดขาดเลยนะ
รีบไปเถอะนะ
พี่สาวของผมไปไหนล่ะครับ
พี่สาวของนายให้ฉันสอนนายว่าเวลามีแฟนต้องทำยังไง บอกเสร็จแล้วเขาก็ไปเลย งั้นฉันขอแนะนำตัวก็แล้วกันนะ ฉันเป็นเพื่อนสนิทกับพี่สาวของนาย ฉันชื่อว่ามะนาว ส่วนเรื่องที่จะบอกรักสาวยังไง นายวางใจได้เลยนะ เดี๋ยวฉันสอนนายเอง
คุณเนี่ยคงมีความรักมาแล้วหลายคนสินะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แล้วเราจะเริ่มเรียนกันได้หรือยังล่ะ
มา ขั้นตอนแรก นายต้องดึงดูดความน่าสนใจจากผู้หญิงคนนั้น นั่นก็คือ นายต้องทำตัวขี้อ้อนเหมือนลูกแมว
ฮะ ลูกแมวงั้นเหรอ แล้วผมจะต้องทำยังไงอะ
ตามฉันมาทางนี้
อ้าว
โบราณเขาว่ากันว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง โอ้โห คุณดูคุณแต่งตัวสิ เฉยเฉย งั้น คุณใส่เสื้อตัวนี้ก็แล้วกัน เอาไปลองใส่ดู
ครับ
แพลน
ชุดนี้เป็นไงบ้างคุณ
โอ้โห เห็นไหมล่ะคุณ ฉันบอกคุณแล้วว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนที่จะปฏิเสธผู้ชายที่แต่งตัวดูดีทันสมัยหรอกนะ งั้นเดี๋ยวฉันจะเลือกเสื้อผ้าให้คุณอีก 2-3 ชุดก็แล้วกัน ถ้าถึงเวลานั้นแล้ว คุณก็อย่าลืมทำตัวขี้อ้อนให้เหมือนกับลูกแมว แล้วก็
อร่อยจัง
เออ หรอ
แต่เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ
เออ แมว ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ฉัน <laughs> ลืมไปแล้ว
ครับ
คุณเราไปกันดีกว่า
ครับ
ขั้นตอนที่ฉันเคยสอนนายไป ก็ต้องดูโอกาส ถ้าเกิดว่าไม่ได้ผล นายก็ต้องกลายร่างจากลูกแมว เป็นเสือ
ผมรู้ครับ แบบเนี้ยผมถนัด ต้องทำตัวแบบ ผู้ชายแบดแบดใช่ไหม แบบนี้เนี่ยผมถนัดอยู่แล้ว
<laughs> เป็นยังไงล่ะ พูดเรื่องที่ไม่ใช่ความจริง ก็เลยต้องจามแบบนี้ไง ทิชชู่ เอาไปเช็ดขี้มูกก่อนนะ ไป
ไม่ใช่สักหน่อย ผมก็แค่เป็นหวัดอะ ขออีกแผ่นหนึ่งสิ ขออีกแผ่นหนึ่งสิคุณ
พอแล้ว อยากได้ก็ไปซื้อเอาเองดิ โอ้
อะไรเนี่ย ขออีกแผ่นหนึ่งก็ไม่ได้เหรอ ถ้างั้นน่ะ ผมขอทั้งหมดนี้เลยก็แล้วกัน
อุ้ย เอามา เอามานี่ ฉัน
ผมบอกแล้วไง เรื่องแบบนี้เนี่ย ผมถนัดอยู่แล้ว
ขั้นตอนสุดท้าย ถ้าเกิดว่าไม่รอดทั้งลูกแมวขี้อ้อนและก็เสือ นายต้องกลายร่างเป็นลูกหมาตกน้ำเพื่อเรียกคะแนนความน่าสงสาร ถ้าเกิดว่านายไม่อยากฟังที่ฉันพูด ฉันไม่พูดแล้วก็ได้ ฉันรู้สึกเหมือนว่า ฉันจะชอบเขาจริงๆแล้วสิ
เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะครับ
เปล่าเปล่าค่ะ ฉันไม่ได้พูดอะไรเลย
ถ้างั้นผมต้องขอขอบคุณคุณมากเลยนะครับ ผมคิดว่าครั้งนี้เนี่ยผมสารภาพรักได้สำเร็จอย่างแน่นอนงั้นผมขอตัวก่อนนะ
อืม สู้ๆนะ
ครับ
ฮัลโหล
มะนาว ตอนนี้แกติดต่อฟีฟ่าได้บ้างไหม
ทำไมเหรอ
ก็เหมือนว่าเขาไปสารภาพรัก แล้วโดนปฏิเสธนะสิ แล้วก็ขังตัวเองอยู่แต่ในห้องไม่ยอมออกมาเลย โทรไปตั้งหลายสิบสายแล้วก็ไม่ยอมรับ
แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ ฟีฟ่า นี่นายเป็นอะไร ไม่สบายเหรอ
นี่คุณมาแล้วเหรอครับ
ก็แค่โดนผู้หญิงปฏิเสธรัก ต้องเป็นถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ผมยังไม่ได้ไปบอกรักใครเลยนะครับ
แล้วนี่ นาย
ก็คุณเป็นคนสอนผมเองไม่ใช่เหรอ
ฉันไปสอนอะไรให้นาย
ก็คุณบอกว่า ถ้าเป็นลูกแมวขี้อ้อนไม่ได้ ขั้นตอนสุดท้าย ก็ให้ทำตัวเหมือนลูกหมาตกน้ำ เรียกคะแนนความน่าสงสารแบบนี้ไม่ใช่เหรอครับ <coughs> พี่นัน
เพื่อเรียกคะแนนความน่าสงสาร ถ้านายไม่อยากฟังที่ฉันพูดฉันก็ไม่พูดแล้วนะ ฉันรู้สึกเหมือนว่า ฉันเริ่มจะชอบเขาแล้วสิ
เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะครับ
นี่นาย บ้าเหรอ
มะนาว เป็นแฟนกับผมเถอะนะครับ
ค่ะ